นี่วันนี้ทำไมลมแรงจังเนาะ นะครับบรรยากาศ ช่วงบ่ายๆนะครับผม ลมก็พัดเข้ามาแบบ เย็นสบายๆนะครับช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ ร้อนเราก็ต้องมาเปิดเปิดด้านข้างให้ลมนะครับเข้ามานะครับให้อากาศมันถ่ายเท ก่อนอื่นก็ขอนะครับสวัสดีพี่เพื่อนนะครับผม ชมสวนนะครับโจอินโพเรียนะครับในเกาหลีใต้นะครับผมเป็นสวนนะครับเบอร์หนึ่งนะครับถือว่าเป็นติดอันดับดับต้นๆนะครับในประเทศเกาหลีใต้นะครับผมก็สวนนะครับโจอินโพเรียของหนุ่มเกษตรที่หนุ่มเกษตรดูแลอยู่นะครับทำไม้ ดูแลไม้ทุกๆชนิดนะครับ แล้วก็ทำจำหน่ายนะครับส่งไปประเทศไทยเราด้วยนะครับวันนี้หนุ่มเกษตรก็อัปเดตให้พี่ๆเพื่อนดูนะครับ อัปเดตกันเป็นประจำนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนุ่มเกษตรด้วยนะครับเพื่อที่จะ ไม่พลาดนะครับคลิปต่อๆไปนะครับหาดูยากนะพี่วินเพื่อนนะครับ พี่น้องคนไทยนะครับมาทางทำงานทำไม้นะครับที่ต่างประเทศนะนะครับ เดี๋ยวเราได้ดูนะครับความสวยงาม ได้ดูของแปลกๆใหม่ๆได้ได้ดูการทำงานของหนุ่มเกษตรนะครับ ลูกหลานไทยนะครับมาพัฒนาไม้มาทำไม้ นะครับแล้วก็มาทำให้พี่ๆเพื่อนได้ดูแนวทางแนวทางอะไรแนวทางในการทำไม้ นะครับแปลกๆใหม่ๆบางทีพี่ๆเพื่อนยังไม่รู้แนวทางนะครับผมก็ได้เข้ามาดูเกษตรใต้ฟ้าเดียวกันแล้วเออรู้สึกว่ามีแรงบันดาลใจนะครับในไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคาของไม้ นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคาของไม้หรือ วิธีแนวทางในการทำแล้วก็ราคาไม้ในต่างประเทศมันเป็นแบบไหนนะครับราคาราคาสูงไหมนะครับผมหนุ่มเกษตรพยายามที่จะอัปเดตให้พี่วินเพื่อนนะครับเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับพี่วินเพื่อนนะครับได้ทำไม้ต่อไป นะครับ ช่วงนั้นช่วงพีคนะครับช่วงราคาสูงๆนะครับพากันซื้อในราคาที่สูงแล้วพอเวลามันโหลดลง แบบโหลดแบบโหลดแบบมากๆนะพี่เพื่อนนะครับต่ำต่ำต่ำสุดอย่างเงี้ยนะครับ บางคนก็ไม่มีกำลังใจทำไม้ ซื้อมาแล้วโอ้ทำไมถึงขายไม่ได้นะครับผมซื้อมาแล้วทำไมขายไม่ได้ราคาเลยทีนี้มันก็พูดง่ายๆก็คือมันทำให้เราท้อนะครับไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่าคนที่ยังไม่มีสวน นะครับคนที่ยังไม่มีสวนก็ คนที่ยังไม่มีสวนก็ ช่วงนั้นนะครับผมช่วงโควิดนะครับ ช่วงนั้นประเทศปิดอย่างเงี้ยทำมาหากินก็ลำบากนะครับก็หันหน้ามาเล่นไม้กันซื้อไม้กันมาเพื่อที่จะ ต่อยอดเพื่อที่จะหารายได้เข้าสู่ครอบครัวนะครับ พอมาพลิกผันนะครับเปิดประเทศเปิดอะไรนะครับ ก็ ต่างคนต่างมีการงานหน้าที่นะครับผมก็ไม้มันก็ราคานะครับ ดิ่งลงดิ่งลงดิ่งลงแบบกระทันหันอย่างเงี้ยนะครับก็เลยแบบ ตั้งตัวไม่ทันตั้งหลักไม่ทันนะครับหนุ่มเกษตรก็พยายามที่จะ อัปเดตให้พี่ๆเพื่อนสร้างกำลังใจนะครับไม่ได้ขายฝันนะไม่ได้ขายฝันไม่ได้อะไรนะครับผมไม่ได้ไม่แล้วก็ไม่ได้สร้างกระแสด้วยนะพี่ๆเพื่อน แต่แต่ทำแต่แต่ทำให้ดูแต่ให้ดูนะครับให้ดูว่าต่างประเทศนะครับยังเล่นราคาที่ดีราคาสูง นะครับประมาณนี้ แล้วก็ให้ดูด้วยความเพลิดเพลินนะครับดูไม้ในสวนเรา สวนประทะ ลักษณะลักษณะหน้าตาหรือการจัดการในสวนเขาเป็นในลักษณะแบบไหนนะครับก็เข้ามาดูก็ นะครับอาจจะ เห็นแล้วแบบสบายใจนะครับวันนี้ก็หนุ่มเกษตรก็ไม่มีอะไรมากนะครับอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนดู นะครับไม้ที่เราส่งไป ในรอบที่เท่าไหร่น้องแหม่มจำได้ไหม
สามสิบสาม
รอบที่สามสิบสามพี่ๆเพื่อน ไม่ใช่น้อยๆนะรอบที่สามสิบสามแล้วนะครับผม เราส่ง กันเป็นประจำเลยนะครับผม ทำส่งทำส่งทำส่ง นะครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณนะครับ เอฟ ซี นะครับพี่ๆเพื่อนที่ ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดนะครับผมมาอุดหนุนหนุ่มเกษตรนะครับ ไว้ใจนะครับเชื่อใจ ก็ขอบพระคุณพี่พี่พี่เพื่อนมากๆนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมท่านไหนอยากได้ไม้ดีๆนะครับอยากได้ไม้ดีๆก็ ลองเข้ามาสอบถามนะครับเพจเกษตรใต้ฟ้าดูนะครับ ไม้นะมันไม่มันไม่ต่างกันพี่ๆเพื่อนไม่ต่างจากไทยแต่ว่าบางทีนะครับ ที่หนุ่มเกษตรจำหน่ายไปไม่ใช่จำหน่ายในเงินวอนเราจำหน่ายในเงินไทยหนุ่มเกษตร นะครับอาจจะขายราคา ให้พี่ๆเพื่อนไปต่อได้ด้วย นะครับดังนั้น เอฟ ซี หรือว่าลูกค้าหนุ่มเกษตรนะครับหน้าเก่าๆนะครับตอนนี้ก็มาอุดหนุนอยู่แบบสม่ำเสมอนะครับ เนี่ยประมาณนี้ รอบนี้ก็จะมีพวกอะไรเดหลีนะครับเดหลีเดหลีด่างเหลืองนะพี่ๆเพื่อนซื้อไปแล้วนะครับ มันเป็นแม่พันธุ์เป็นไซส์แม่พันธุ์แล้วนะ นะครับเป็นไซส์แม่พันธุ์นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับรวมส่งอย่างเงี้ยนะครับเอาไปแล้วพี่ๆเพื่อนเอาไปยกยอดได้เลย นะครับเอาไปยกยอดได้เลยไม้อาจจะมีตำหนิบ้างนะครับเพราะว่าเราห่อด้วยสเฟกนามอสนะครับห่อด้วยสเฟกนามอสแล้วก็ แพ็คนะครับแพ็คส่งอย่างเงี้ย พี่ๆเพื่อนก่อนซื้อนะครับต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับอย่าไปซีเรียสนะครับอย่าไปซีเรียสเรื่องเรื่องพวกใบพวกอะไรนะครับเดี๋ยวใบใหม่เขาก็มานะครับธรรมชาติของไม้ธรรมชาติในการห่อแพ็คอยู่แล้ว นะครับต้องทำความเข้าใจ ในกรณีอย่างนี้ก็สอบถามหนุ่มเกษตรนะครับหลังไมค์ได้ตลอดเวลาหนุ่มเกษตรพร้อมที่จะให้คำปรึกษาพร้อมให้คำแนะนำ เอาไปพักไม้เอาไปยังไงเอาไปสมมติว่ารากเขา ระบบรากเขามีปัญหานะครับทักเข้ามาเพจหนุ่มเกษตรเลยสอบถามนะครับสอบถาม แนวทางหนุ่มเกษตรพร้อมที่จะให้คำแนะนำนะครับผมเอาไปพักไม้ยังไง พอ พี่เพื่อนนะครับ ท่านที่ว่าลูกเป็นลูกค้าใหม่ของหนุ่มเกษตรอย่างเงี้ยนะครับเอาไปแล้วก็ เอาไปแล้วก็ รับไม้เสร็จก็แกะสแฟกนัมมอสนะครับถ่ายคลิปวิดีโอตอนแกะด้วยนะครับเพื่อเป็นหลักฐานส่งให้หนุ่มเกษตรดูนะครับ ตอนแกะกล่องนะครับผมตอนแกะกล่องถ่ายคลิปไปเลยนะครับแล้วก็ค่อยๆแกะ แกะเนี่ยแกะที่ห่อพลาสติกแล้วก็สแฟกนัมมอสออกจากระบบรากเบาๆนะครับเบาๆเหมือถ้าเราแกะแกะแรงๆไม่ระมัดระวังพวกระบบรากอาจจะขาดได้นะครับผมพวกรากฝอยรากอะไรเขาอ่อนแออยู่แล้วนะครับผม แกะเสร็จนะครับเอาไปแช่น้ำก่อน นะครับแกะแกะแล้วไปแช่น้ำ สักครึ่งวัน หรือหนึ่งวัน สองวันก็ตามแต่ได้นะครับได้ แล้วก็หลังจากนั้นก็พี่ๆเพื่อนก็ใช้เปลี่ยนวัสดุปลูกนะครับตามสูตรของแต่ละหลายท่านเลย แก้วตัวนี้ก็สวยนะครับแก้วไม้ไฮบริดใหม่ดูลายดูสีนะครับสวยมาก ราคาเบาๆพี่ๆเพื่อนนะครับราคา สี่พัน นะครับรวมส่งเกาหลีไปไทยอย่างแก้วสารพัดนึก ตัวด่างเหลืองนะครับราคาก็ไม่แรงพี่ๆเพื่อน นะครับราคาก็ไม่แรงอย่างเงี้ยนะครับ ห้าพัน ขึ้นไป ห้าพันสี่ร้อย นะครับประมาณนั้น ห้าพันสี่ร้อย ห้าพันห้าร้อย แล้วแต่ความสวยและ หลายๆใบหนุ่มเกษตรก็จะขอเพิ่มขึ้นอีกนะครับในราคารวมส่งอย่างไม่มันไม่แพงพี่ๆเพื่อนพี่ๆเพื่อนเอาไปแล้วเอาไปต่อได้เลย นะครับ ขอให้รู้จักวิธีอนุบาลนะครับอนุบาลยังไงอนุบาลไม้ให้มัน ฟื้นนะครับฟื้นเร็ว หรือเอาจะเอาไปตั้งแม่นะครับก็ได้ นี่พิงนะครับพิงก็น่าเก็บนะพี่ๆเพื่อน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ไม้หนุ่มเกษตรเองนะครับเอาไปตั้งแม่ก่อนดูลักษณะสีแล้วน่าจะ ใช้ได้เหมือนกัน นะครับหลอดใหม่มาด่างแน่นะครับผม มาด่างแน่อันนี้ของหนุ่มเกษตรเองนะครับซื้อเอง เนี่ยประมาณนี้ ขอบพระคุณนะครับ เอฟ ซี พี่ๆเพื่อนเลยนะครับ ที่ ให้ความเมตตานะครับได้อุดหนุนนะครับซื้อไม้ในร้านเรานะครับที่เชื่อใจไว้ใจ อันนี้ก็จะเป็นพวกไฟเด็ก นะครับไฟเด็กด่างเหลืองนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหน่อตาบุษราคำ ดูระบบรากนะครับมาตรฐาน นะครับพี่ๆเพื่อนเอาไปแล้วสามารถไปปลูกแบบหนุ่มเกษตรได้เลยนะปลูกใส่แบบไหนก็คือ ถ้าในลักษณะ บุษราคำพี่ๆเพื่อนอยากให้โตไว ทำยังไงอยากให้โตไวอยากให้แบบ โตไวแล้วระบบรากดีทำแบบหนุ่มเกษตรได้เลย จะมีกล่องนะครับ กล่องพลาสติกแบบนี้ เราเลี้ยงไว้แบบนี้ นะครับพี่ๆเพื่อน โตไวมากอันนี้ก็คือหนุ่มเกษตรการันตีเลยโตไวมาก โตไวจริงๆนะครับผม เนี่ยวัสดุในการชำ หนุ่มเกษตรไม่ใช้ดินนะถ้าใช้ดินน่ะไม้มันจะย่อยย่อยแล้วทิ้งใบง่ายนะครับพวกบุษราคำพวกไม้ ตระกูลอะโลกาเซียก็ก็เหมือนกัน หนุ่มเกษตรใช้ตัวนี้สแฟกนัมมอสหินภูเขาไฟเพอร์ไลท์อย่างละ หินภูเขาไฟครึ่งส่วน ตอนนั้นอย่างละส่วนนะครับสแฟกนัมมอสกับอากับ กับเพอร์ไลท์นะนะครับอย่างละส่วน นะครับสเฟนมอสเอาไปแช่น้ำให้แบบ แฉะๆไปเลยนะครับแฉะๆไปเลย ก็จะประมาณนี้ อ่าก็บอกกันไม่มีกักไม่มีอะไรนะครับผมไม่มีกักเลยไม่มีกักไม่มีกักของพวกนี้นะครับผมท่านไหน นะครับอยากจะสะสมไม้ตัวไหนนะครับลาเนต้านะครับผมหนุ่มเกษตรก็ตอนนี้ก็ ลดราคาให้พี่ๆเพื่อนนะครับชาวไทยเลยนะครับในราคาเงินไทยราคาเริ่มต้นที่ เจ็ดพันห้าร้อย ขึ้นไป นะครับต่อหนึ่งใบคิด แบบ หาแบบสวยๆให้นะครับเอาแบบสวยๆให้เลย ประมาณนี้สวยๆนะครับแต่ถ้าฟอร์มใหญ่ๆหน่อยนะครับราคาก็จะอัพขึ้นอีกนะ นะครับผม พร้อมมีนะครับพร้อมจำหน่ายระบบรากดี เลซิเคตนะครับผมตัวนี้ มีสองหน่อท่านไหนสนใจนะครับก็ทักเพจหนุ่มเกษตรได้เลย นะครับเพจเกษตรใต้ฟ้าเดียวกันนะครับท่านไหนที่ยัง ไม่มีเก็บนะครับไม้ตัวนี้เป็น rare item นะครับผม มีตัวไหนอีกพวกอะโลกาเซียมีเยอะแยะเลยพี่ๆเพื่อน มีเยอะแยะแล้ว เอฟ ซี พี่ๆเพื่อนทักถามเข้ามาเยอะนะครับซีโนต้า ซีโนต้าตอนนี้นะครับขาดตลาดนะครับ ตอนนี้ กำลังให้บอสนะครับเขา ตามหานะครับตามหาเหมือนกันภายในประเทศนะถ้าเผื่อมีมีแล้วหนุ่มเกษตรจะมาแบ่งปัน นะครับจะแจ้งทางเพจแล้วก็จะทางทาง YouTube ด้วย นะครับผมจะให้พี่ๆเพื่อนมาแบ่งปันกัน นะครับเอาไป ตั้งแม่หรือเอาไปทำสายพันธุ์ต่อนะครับผม ประมาณนี้แหละพี่ๆเพื่อน นี่บุษราคำหนุ่มเกษตรนะ อืมด่างทุกใบพี่เพื่อน อันนี้ก็คือด่างทุกใบเลยนะนะครับ ทำไม่ทันจำหน่ายไม่ทันไอ้ทำไม่ทันนะครับขยายไม่ทัน นะครับขยายไม่ทันเลย ไม้ ไม่ว่าจะเป็นขายภายในประเทศนะครับผมภายในประเทศเกาหลีใต้แล้วก็ จำหน่ายให้พี่ๆเพื่อนนะครับที่เมืองไทยนะครับส่งไปไทยเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะคนทักเข้ามาเยอะ นะครับผม แม่ก็สวยๆคุณภาพอย่างเงี้ยนะครับผมก็มีแต่คนอยากจะเอาไปทำสายพันธุ์ นะครับผม ประมาณนี้ก็ อัปเดตให้ดูนะครับประมาณนี้แหละพี่ๆเพื่อน ไม่อยากจะให้มันทำยาวยาวเกินไปบางทีก็น่าเบื่อนะครับผมก็เอาแบบสั้นๆเล็กๆน้อยๆนะครับวันนี้บรรยากาศก็ ลูกค้าคึกคักเหมือนเดิมนะครับลูกค้ามาเรื่อยๆนะพี่เพื่อนนะครับ วันธรรมดาก็ยังมีลูกค้ามาครับมา เยอะเหมือนเดิมพี่เพื่อนๆนะครับมาเรื่อยๆไม่ขาด โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ อัปเดต นะครับให้ดูอัลโบนะครับย้ำเลยก็คืออัลโบตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับไม่มีจำหน่าย เอาเรียเอาเรียก็ไม่มีจำหน่ายนะครับมีก็แค่กระถางสองกระถางเอง นะครับ มี รู้สึกว่าขายดีมากนะครับหนุ่มเกษตรก็ลองหาช่องทางพี่ๆเพื่อนท่านไหน นะครับ ถ้ามี รู้จักกับเอออะไรนะกับคนหิ้วนะครับ อะไรก็อยากจะได้นะครับ ผมก็อยากจะได้เหมือนกัน ก็พยายามนะครับ หาช่องทางในการ ส่งเข้ามาในเกาหลีใต้นะครับ ผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็หนุ่มเกษตรอัปเดตให้ดู นะครับ เพื่อให้พี่เพื่อนได้ดูนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ